หนาก็คืองูลอยน้ำเด้อ
ฮะ
แฟบ
บอกไม่เนาะ
เอาเยกเอาเยกแล้วก็หัน
ย่านมันบาดว่าเป็นอย่างเด้
มุมบาด
มันอย่างไม่มันบาดเร็วแหม่
ไปลองต้น
คันมันถึงนี่มันย่วยรถเด้พี่น้อง
หัวแตก
เบิ่งก็เสียวเขามันถึง
วานหมด
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้นะคะยางเป็นราคาพี่น้องขาเข้ากันเลยสิมาเบิกยางเพิ่ม เออปลายางหลายเด้สิมาเบิกยางเพิ่มมื้อนี้สิมาใส่ยางเพิ่มว่า คุณพ่อว่ามันเป็นราคาละสูไปเบิกโลดว่าสั่นเพิ่นว่า
40
ตายกะหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาเบิกทบทวนนั่นวิชาเก่า วิชาเก่า
ลองก่อน เดี๋ยวดินจังเอา สี่ตัว จะทายกี่กันคือ
ฮะ
จะทาซอกกันคือแล้ว
เอาหน้าเงาอยู่บ่ฮึ
บ่ว่าคืบนี่ละเออสมัยละ
ซ้ำนี่บ่
สมัยละตัวนี้งาม
เอาก็ออกมา
อีแล้วหมูมันคันบ่ตายมันก็สิงามจังซี่เบิด
แม่นปลานี่มันเป็นขี้หินแห่พี่น้องมันก็เลยตาย
ตายหลายคักหลายเนี่ยกี่ว่าแม่จะสิกี่เป็นว่า
น้ำยาบ่มี
เอาบ่ให้เขาเลิกลูกกีดข้องก่อน
ยังลูก
อืม
แล้วก็หัน
ฮะ
แล้วก็หันท่านถึงอัน
ดีใจค่ะบ่แล้วไว้ดอก
บ่แล้วไว้ดอกเออแม่เห็นไว้เนาะ
ปุ๊บเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนาก็คืองูลอยน้ำเด้อ
ฮะ
แฟบ
บอกไม่เนาะ
เอาเยกเอาเยกแล้วก็หัน
ย่านมันบาดว่าเป็นอย่างเด้
มุมบาด
มันอย่างไม่มันบาดเร็วแหม่
มันหวด
มันบาดจังไหน
เออ
มันบ่หันฮอดนี่
เออหันหวด
มันหันฮอดตาย
สักลงไปมันแตกยัวหลุดตัวหนึ่งอย่างมันไปเบิ่งไปอวดตัวมัน
เอาขึ้นเลิกแถะ
แล้วก็น่าเบิ่งพยาบาลจีนนะสิแต่ขนาดพยาบาลจีนยังมาถึงนี่
เออเปียกมันหนาเนาะ
หนาแล้วเนาะแม่10 กว่าปีแล้วแต่หนูกี่ห้าเกือบถึง10 กว่าปีแล้ว บ่ได้ขาดสารอาหารหรอก มันเป็นมันดินมัน
ดินบ่อำนวยจ้ะ
ป๊าดมาเปียกหนาแท้ ปกติยางใหม่นี่มันสิเปียกบางเลย
มันกลาย
ขนาดนี้ยังบ่ถึงอยู่นะนี่
10 กว่าปีละ
ขอย่านขอยบาด
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ แต่ว่าบ่ถึงกัน
มันบ่ถึง
ก็ได้
เออ เปียกมันแข็งเนาะ
เอาเข้าไปอีกก็ได้นี่
มันงามเด้นี่ เปลือก
ต้นใหญ่
มันต้นใหญ่ เปลือกมันไหลแข็ง เดี๋ยวลองต้น
คันมันถึงนี่มันย่วยโลดเด้พี่น้อง
หัวแตก
บนขอเสียวเขาให้มันถึง
หวานโลดเนาะ
คือเลิกแท้
เปลือกมันแข็งตลอด ได้มันกลายอายุแล้ว มันได้ 10 กว่าปีแล้ว เขาเจ้าเบิกปกติ
ค่อยเกิดแล้วบ่
7 ปีเขาเจ้าก็เบิกแล้ว
บ่ถึง เอาไหม เอาต้นไหม
ได้แล้วนี่
ปกติอายุยาง 7 ปีนั่นเด้เขาเจ้าเบิก
เอาต้นน้อยๆ มันจังกรีดถึงแล้ว
10 กว่าปีแล้วเนาะ
ลองวิชา โดนคักแล้วเด้ บ่ได้กรีดยางเลย
นั่งรถโลด นั่งรถเลย อู้ รถมา
จะอยู่กรีดแบบโค้งแบบโค้งมาก
แต่เขาก็กรีดเป็นไหมล่ะ กรีดขึ้นสูงเด้
คือหลายหน้าแท้นอบาด
อุ้ย เลี่ยเหรอ
ขารถเนาะ
เลี่ยเหรอ
บ่ มันเลี่ยให้ดู
มันคือเลี่ยนี่ล่ะ
เอาเลี่ยนให้แม่เจ้า
เลี่ยน
แต่ขนาดต้นน้อยๆ ยังบะเปียกหนาเอา
เหรียญบ่เข้าบ้าน อีพ่อว่าไอ้ฝนเด้ อีพ่อว่าไอ้ฝน พายุเข้ามาแล้ว พายุแล้วฝน
นี่เบิ่ง
คันมันถืกตายางมันย่วยโลดเด้พี่น้อง คันมันถึงนะหม่องน้ำยางมันอยู่แหม
นี่เด้
เออ เห็นบ่ มันไหลอยู่เด้ เปิดใหม่ไหม
มันมีน้ำยาง เอาหนูใส่แม่ไป มา เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้คือล็อกจอกดีแท้เจ๊
ต้นน้อย
ผมหนามัน เอิ้นแต่หนาบ่ถึง
เห็นว่านี่มันไหลอยู่เด้นี่ ไหลซ้ำนี่ล่ะ ยางไหมนะ
บ่กี่ดอก หมกหลายเด้อกัน ปัก อ๋อ มีน้ำยางอยู่ตัวละ
หนึ่งอย่าง
นี่ล่ะเนาะ ยางไหมบ่ 2 เดือนนึงสิจบ
นี่ หาเบิ่งเม็ดอันนี้
อายุนี่มัน 10 โอ้ย 10 ปีแล้วเด้นี่
10 กว่าปีแล้ว เขาปลูกแต่หนูกี่
เพราะว่า
แต่หนูกี่ก็ 9 ปีแล้ว
อัน คือปกติถ้าดินมันงามนั่น มันสิต้นบักใหญ่ ผุ่นคืออยู่ทางในผุ่นต้นบักใหญ่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ดินมันเป็นหินแห่ หินแห่ก็คือเป็นก้อนหินก้อนหยัง พอปลูกแล้วยางมันนานงาม มันก็เลยเป็นสิ เบิ่งมันตายไปนำ เบิ่งที่ละพี่น้องมันตาย ปลูกยากคักแท้ๆ เด้นี่ ยามฝนกันเละว่าสั่น
มันปลูกเฮ็ดหยังสั่น
เอาปลูกไว้ให้ซุมหมา ใหญ่มากกับมิตรหมาใส่
ไปเอืองมาอยู่มางามเขากูสิลงถิ่มเบิดทัน
ก็บ่แม่นดอก
แล้วสวนตายหลายทางก็ว่า
นี่ล่ะพี่น้อง ป้านี่นั่น30ไร่ด้วยนี่
มาเฮาลองดู
ติดถนนนำ ถ้าสมมุติว่ายังมาคุยกันอยู่มันติดถนนดำเลยด้วยนี่
2,000 แหละ
เอาเจ๊
อันนี้พ่อตาพี่
โอ้ยเฮ็ดแล้วพี่
โอ้เจ๊เอาไหมเจ๊เอาไหม
ซ้อพี่
เจ๊เอาไหม
งูเห็นหมดอย่างของซะ
เป่าต่อเจ๊
อันมันติดถนนดำเนาะมันสิไหลลงหู้นี่แหละบ้าน
เอ้ยเรียนละบ้า
เอ้าบ้านคือว่าให้หมูป่านงูลอยน้ำจะขวางแหงคักบ้าน
ข้าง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 เขาอิงรถมา
ลงมาแน่ลงมาแน่
เดี๋ยว
ยับมามันสิบาท
มาถึงตัวนี้
บาทจังไดอ่ะ
บาทกะนามันบาทแหม
เท่ออก
อย่างไม่กรีดยากอยู่เด้
เท่หลุดมากหลุดลง
เออ
กรีดบ่ถึงก็
มา
เปลือกไม่แข็งเนาะ
บ่ออกกรีดเข้าเลิกกะบาดเร็วเพราะว่าเปลือกมันอันนี้
หลุดลงมา
คืออั่นเว้ากันว่าอยู่นี่มันติดถนนคันแม่นมาโละเฮ็ดฟาร์มงัว
เอาอีก
ว่าแล้วโอ้ย
เฮ็ดเฮียนใส่นี่นี่บ่มันพอดีเหมาะเลยเพราะว่ามันติดถนนแต่ก็บ่พากันมาเฮ็ด
เฮ้ยสิมาอยู่เฮ็ดเนี่ย มาอยู่ที่
โอ้กางเกงใน
โอ้ย
ภาษาอังกฤษ
ให้แม่ยืนให้แม่ยืนเฮ็ด
คือแบบว่ามันก็อยู่ติดถนนยังว่าเว้ากันกับเจเจ้าว่าเฮาก็บ่พากันมาเฮ็ดเฮียนอยู่พี่เนาะหม้องมันติดถนน
โอ้ยจะได้น้ำ บ่แล้วเนาะ
ก็บ่พากันมาพี่น้องเพราะว่ามันบ่ลึงบ่ชินทั้งพี่ถ้ามาอยู่นี่มันสิย้ายมาอยู่บ้านกกอก
คนแบบ
มันบ่ได้อยู่บ้านหินเหล็กไฟแหม ก็เลยบ่ได้ย้ายมาพี่นะคะ
มันมากับมาได้เด้ไฟมันก็ต่อมาเด้
แม่นไฟก็ฮอดไฟฟ้าก็ฮอดเสาแรงสูงอยู่นานทางก็มีถ้าเฮ็ดเฮียนนี่คือพอดีเลย
บ้านเลขที่ก็มี
แต่ว่าบ่พากันมา
บอกว่าเนี่ย ตัวไหนใครสิสาบทีมันเก็บไปหรือว่าแม่
สมัยตะกี้ข่อยได้เป็นผู้สอนตอมหน่อยกรีดยาง แม่ได้เป็นคนสอนพ่อ
ลงปุ๊บ
ใส่ลิ้นมัน ขีดข้องก่อนอันดับแรก อย่างเป็นราคา เบิกพี่น้องตะกี้บ่เบิกเพราะว่ามันหลายป่าบ่เป็นอย่างเด่นไม่ผู้ขีดแต่สองสามป่าซุ่มแต่กันยังจ้างลูกน้องขีดอยู่
อันนี้พอแล้วสิพาน้องแม็กมาจีบ
กับลา มาเก็บ
นี่ถ้าเถิงอย่างมันย่วยออกหล่นเห็นบ่
เงาอย่าง
หมองถึงมันนี่
มันบุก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 ออกมา
มันสิย่วยออกหล่นแต่ว่า มันก็ระวังยากอันฮอดตาอย่างมันแหม
เดี๋ยวมาดองเบิกคนเลย
ต้นน้อยก็มียางขันเฮากรีดอันถ้าชำนาญเด้ เห็นบ่ ไหลเร็ววะ ขันฮอดตายางมันเป็นจังซั่นมันไหลเร็วอยู่เด้ พยเอืองเราชำนาญ เห็นบ่พี่น้องต้นน้อยๆไหลเร็วกว่าต้นนั่นเด้ ไหลลงมาล่ะ มาลองวิชาพี่น้องว่าเป็นหยังดอกมาลองวิชานะคะ โอเคนะคะปลาอย่างนี้ก็เป็นปลาของนิลุยคือกันนะคะ พี่น้องคะตรงนี้มี30ไร่นะคะ กะ กรีดพ่อกับน้องแม็กกับหยางสิผ้ากันมากรีดก็โอเคนะคะ พี่น้องขามาลองวิชาเป็นทั้งใดคือบอตอนนี้ยางเป็นราคาฝ้าวไปกรีดยางเด้อพี่น้องนิลุยก็มาเบิกเพิ่มแล้วนะคะ